ส่งพระไปต่างประเทศกับสบายเอ็กเพรสยุ่งยากหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับว่าส่งยากหรือง่าย
หลายๆ คนที่อยากส่งออกพระไปต่างประเทศต้องได้ดูระเบียบการส่งพระกันอยู่บ้างแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องระเบียบการส่งออกหรอกครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ขั้นตอนส่งออกพระกับสบายเอ็กเพรสนั้นง่ายแสนง่ายครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องมีคือที่มามูลค่าของพระและชื่อที่อยู่ผู้รับฟังไม่ผิดหรอกครับ ก็ส่งกับเราง่ายๆครับสำหรับสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการส่งออกพระคือหลายคนสงสัยกันว่าพระแบบไหนเครื่องรางแบบไหนต้องขออนุญาตแบบไหนไม่ต้องขออนุญาตส่งออก วันนี้แบ่งง่ายๆเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจกันแบบแรกก็จะเป็นแบบองค์เล็กๆนะครับที่พระเครื่องรางถ้าเป็นแบบตะกรุดพระยันลักยมกุมารทองเนี่ยครับไม่ต้องขออนุญาตส่งออกครับสามารถส่งออกได้เลยสำหรับพระเหรียญนะครับที่พระไม่ต้องขออนุญาตกรมศิลป์เพื่อส่งออกครับแต่ต้องเดินพิธีการขาออกกับศุลกากรครับแบบที่2ครับเป็นแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเทวรูปวัตถุศิลป์และพระพุทธรูป ถ้าหากว่าเป็นจำพวกนางกวักเจ้าแม่กวนอิมชูชกแบบนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตเพื่อส่งออกครับสามารถส่งออกได้เลยเหมือนกันสำหรับพระพิฆเนศพญานาคพระพุทธรูปหรือว่าหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยครับต้องขออนุญาตส่งออกนะครับแนะนำสำหรับการแพ็คสินค้าเพื่อส่งออกครับสำหรับงานที่เป็นปูนปั้นงานที่เป็นองค์พระองค์ใหญ่เสี่ยงแตกหักง่ายเราแนะนำบริการตีลังไม้ครับจะปลอดภัยกว่าค่อนข้างเยอะส่วนงานทั่วไปงานที่เป็นโลหะเรซินที่แตกค่อนข้างยากหน่อยอันนี้สามารถแพ็คลงกล่องกระดาษได้ทั่วไปสบายเอ็กเพรสมีบริการแพ็คฟรีครับหากคุณต้องการส่งพระไปต่างประเทศสักองค์ไว้สำหรับบูชาเราคือผู้เชี่ยวชาญที่คุณไว้ใจได้ส่งสินค้าไปต่างประเทศส่งกับสบายเอ็กเพรสขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ